ลายมือนี้เป็นลายมือของเพศชายค่ะ เราจะดูมือขวานะคะ เส้นวาสนาเกิดขึ้นมาจากเส้นชีวิตนะคะ หมายความว่าการงานอาชีพนะคะ อาศัยความสามารถของตัวเองล้วนๆ และจะมีเส้นวาสนาอีกเส้นหนึ่งที่เกิดมาจากเนินจันทร์แล้วก็มาค้ำเส้นวาสนาเส้นแรก ดังนั้นนะคะ ลายมือนี้เป็นลายมือของเพศชายที่ทำงานอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ ใช้ชีวิตอยู่ที่ต่างประเทศไม่ต่ำกว่า 30 ปีแล้วนะคะสำหรับลายมือนี้ แล้วจะเห็นได้ว่าเขามีเส้นพุทธค่ะขึ้นไปตรงนี้นะคะ เส้นพุทธที่ขึ้นไปนะคะ เกิดขึ้นมาจาก ใกล้ๆกับเส้นชีวิตนะคะ แล้วก็พุ่งขึ้นไปยังเนินพุทธใต้ฐานนิ้วก้อยนะคะ ก็บ่งบอกว่าเขาเป็นคนที่เก่งในเรื่องของการทำธุรกิจนะคะ มีหัวทางด้านการค้าการขาย ดังนั้นลายมือนี้นะคะเป็นลายมือของเจ้าของกิจการค่ะนะคะ เป็นคนหนุ่มไฟแรงนะคะ อายุ 30 กว่าๆแต่ตั้งบริษัทเป็นของตัวเองอยู่ที่ต่างประเทศเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็จะเห็นได้ว่า เขามีเส้นวาสนาที่มาจากต่างประเทศ แล้วก็มาเชื่อมต่อมาค้ำกับเส้นวาสนาเส้นแรกนะคะ หมายถึงการทำงานหรือใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศ แล้วก็อีกเส้นหนึ่งนะคะ เส้นพุทธที่พุ่งขึ้นไปยาวนะคะ แบบนี้หมายความว่าก็คือทำธุรกิจนะคะ มีหัวทางด้านการทำธุรกิจก็คือเป็นลายมือของคนที่ทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศนั่นเองค่ะ ลายมือนี้ก็เป็นลายมือของผู้หญิงนะคะที่อยู่ต่างประเทศค่ะ ก็จะเห็นได้ว่าเขาก็จะมีเส้นแบบนี้ค่ะขึ้นมานะคะ เป็นเส้นจันทร์เป็นเส้นการต่างประเทศ เส้นการเดินทาง แล้วจะเห็นได้ว่าเขามีเส้นเดินทางเยอะมาก เป็นคนที่เดินทางบ่อยมากนะคะ เส้นวาสนาที่มีรากฐานจุดเริ่มต้นนะคะ มาจากเนินจันทร์ค่ะนะคะ มีส่วนเกี่ยวข้องกับการต่างประเทศ เพราะว่าเส้นวาสนาเกิดมาจากเนินจันทร์นะคะ และทีนี้ก็จะเห็นได้ว่ามีเส้นพุทธค่ะขึ้นไปแบบนี้นะคะ ดังนั้นเขาจึงเป็นคนที่ใช้ชีวิตอยู่ต่างประเทศทำงานอยู่ต่างประเทศ และทำธุรกิจอยู่ที่ต่างประเทศค่ะ